สวัสดีครับพี่น้องครับเสาร์นี้ครับเป็นเสาร์วันที่หนึ่งกันยายนครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับบ่าวตึงก็มีงัวแม่สาวท้องแรกครับ ตัวนี้ท้องหกเดือนกว่าครับสมกับ เค เอ หกแปดมาครับใบหลอดมีอยู่ครับ แต่ว่าลืมครับอยู่บ้านครับ มีไห้ครับใบหลอดครับ เค เอ หกแปด ได้หกเดือนกว่าครับเป็นแม่สาวท้องแรกครับตัวนี้ครับ ลำโตยาวครับประกันท้องนะครับเด้อตรวจท้องได้อุลตราซาวด์ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ด ไปหาร้อยสี่สิบพุ่นละครับตัวนี้ครับ กีบเล็บขอเท่างามครับบือลึงมีครับนมซีเต่าครับตัวนี้ครับ แดงช้ำๆครับตัวนี้ครับแดงช้ำๆครับยังแต่เข้าเบาถึงบ่ทันได้เปลี่ยนให้ครับ เดี๋ยวมือจะส่งเปลี่ยนให้ครับบ่ยากครับเรื่องเข้าครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับมื้อนี้ครับ ตัวนี้บ่าวตึงเปิดไว้ครับ สามหมื่นแปดพัน ครับต่อรองได้ครับส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับพี่น้องครับ เป็นงัวสาวท้องแรกครับ ลำโตยาวๆครับสีแดงครับ หน้าตาครับพี่น้องครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับตัวนี้ครับ สาวท้องแรกลำโตยาวๆครับแข้งขาดีหมดครับพี่น้องครับ สามหมื่นแปดพันครับประกันทองครับสมพอ เค เอ หกแปดมาครับ ว่าอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ พ้อกันกับเสาร์วันที่หนึ่งครับหนึ่งกันยายนครับ เป็นมือโศกมือหมานของพี่ของน้องครับมือนี้ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ว่าไผสิหมานแน่ครับ โอ้ลำโตยาวๆครับนี่ มึงครับสีแดงๆเลยครับ หางยาวเกียบถึงพื้นครับ พูนครับโอ้ยครับ สาวท้องแรกครับตัวนี้ครับสมกับพอ เค เอ หกแปดครับ อันนี้ฟังทางด้านซ้ายครับ ท้องอ่างใหญ่เลยเด้อครับ ใกล้สิเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ เพิ่งได้หกเดือนกว่าครับสาวท้องแรกครับพี่น้องครับไผหางัวแดงสดๆครับ ถ่ายสูงเกือบร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ เบิ่งช่วงท้ายครับวันนี้ครับ โอ้ยเงาหางครับพี่น้องครับ โพดแล้วครับเงาหางเพิ่นครับ เงาหางโค่นหางครับสุดยอดครับ แดงสดๆครับตัวนี้ครับงามแห้งครับ ผู้ใดมากระโทรหาบ่าวตึงได้ครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับสม เค เอฟ หกแปดครับ สามหมื่นแปดครับพี่น้องครับต่อรองได้ส่งได้ฟรีอีกร้อยโลครับ รถแรกแจกแถมไปครับมือนี้ครับ พอจัดส่งได้ก็ส่งเลยครับไม่มีปัญหาครับ สำหรับบ่าวตึงครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับมือนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ไหมครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับ สวยงามอย่างแน่นอนครับ หน้าตาครับพี่น้องครับหน้าตาครับ อยากมาดมบ่าวตึงแล้วอยากมาดมกล้องแล้ว เบิ่งครับ โอ้เม็ดสีดีครับตัวนี้ครับขนเรียบครับลำตัวยาว เงาหางใหญ่ครับ สูงร้อยสามแปดไปห้าร้อยสี่สิบได้ครับตัวนี้ครับ ให้แนมหางัวเลี้ยงครับแม่คอกแม่รักครับ สีแดงสดๆครับ ประกันทองครับสม เค เอ หกแปดครับ เล็บก็งามครับพี่น้องครับเล็บก็งามครับ ทกถอนประกันให้ครับสิบหามือครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับวันที่หนึ่ง กันยายนครับพี่น้องครับ โอ้งามครับตัวนี้ครับงามครับ เบิ่งโคนหางครับโคนหางครับ เงาหางสมันใหญ่เถอะครับพี่น้องครับ โอ้ยเงาหางใหญ่แห้งครับ โอ้ยครับเงาหางครับโพดแล้วครับตัวนี้ครับ สนใจโทรมาเลยครับ สาวท้องแรกครับพี่น้องครับท้องแรกครับแดงจึ้งครึ่งครับ แดงเป็นแดงครับตัวนี้ครับเพศสีดำครับ โอ้โคนหางครับ โคนหางใหญ่แห้งครับโคนหางครับ นมสีเต่านมงามๆครับนมสดๆครับเพราะว่าเพิ่นเป็น สาวท้องแรกครับ หน้าตาครับเอาดมกล้องครับกีฬาดมกล้อง อยากดมกล้องครับ พี่น้องมักง่วงงามครับง่วสดๆครับง่วทองครับ กระโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับตัวนี้ครับสามหมื่นแปดครับ ไก่ๆโทรมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับ แอดไลน์มากก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี่แหละครับพี่น้องครับ จัดส่งให้ได้ครับตัวนี้ครับเด็ดแห้งครับ สาวทองแหลกลำโตยาวๆครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ หน้าตาอีกรอบครับพี่น้องครับ แต่นอกตั้งโจก่อเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าบ่ท่านมีแดดดอกครับพี่น้องครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยครับ เล็บครับเล็บ แดดบ่ทันมีครับพี่น้องครับ แดดมีแห้งสีแดงก็นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับใครสนใจกระโทรมาครับงัวประกันทองอีกหนึ่งโตครับ สาวทองแหลกครับ หกเดือนกว่าครับสมกับพอเชเอฟหกแปดครับ ตัวทองโดยเครื่องอุลตราซาวด์ครับตัวนี้ครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับผม